สวัสดีจ้า อัปเดตในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งโกร่งกันบ้างนะคะ หลังจากที่ลงคลิปในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดไปหลายคลิป ตอนนี้จิ้งโกร่งบ่อนิด บ่อนี้ทดลองเลี้ยงอยู่หนึ่งบ่อจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งบ่อนะฮะผลตอบรับ ไม่ใช่ผลตอบรับสิ ผลของการเลี้ยง รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ รุ่นนี้ขาไม่หลุด เนื่องจากปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหลายอย่างด้วยในเรื่องของวิธีการเลี้ยง เดี๋ยวแชร์ให้เพื่อนๆดูในรุ่นถัดๆไปอีกทีว่าทำยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของแผงไข่เองก็ปรับเปลี่ยนจากปกติเลี้ยงเป็นปีผีเสื้อก็จะเลี้ยงเป็นนมชนนมด้วย แล้วก็อนุบาลอนุบาลก่อนที่จะลงแผง เนื่องจากว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของหนอนขน หนอนขนนี่ก็เป็นศัตรูรบกวนอีกแบบหนึ่ง จะทำให้แมลงเราไม่ว่าจะเป็นจิ้งหรีดจิ้งโก่งสดิ้งตายได้นะคะ ฉะนั้นเราต้องควบคุมการระบาดของหนอนขนด้วย วิธีเลี้ยงนี่ก็เลยจะอนุบาลก่อนหน้านั้น จากนั้นพอเริ่มโตช่วงวัยกักถึงจะมาลงแผงให้นะคะ เปอร์เซ็นต์การรอดสูงไม่มีตัวขาร่วงขาหลุดเลย ตอนนี้ติดปีก เขาก็จะทยอยติดไปเรื่อยๆนะฮะส่วนในเรื่องของราคาขายจิ้งโกร่งนิดขายเอง เลี้ยงแล้วเอาไปขายเองเนี่ยจะคั่วหรืออบนะคะอบด้วยหม้ออบลมร้อนเรานี่ละ จากนั้นตวงด้วยถ้วย ถ้วยเนี่ยถั่วเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งขีดนะคะต่อถ้วย แต่เวลาเราไปขายเราไม่ไปกิโลไปชั่งแบบนั้น เราก็ใส่เป็นถ้วยเรานี่ละกะให้มันได้หนึ่งถ้วยหนึ่งขีดนะจะขายที่ถ้วยละสามสิบบาท เราก็เชียร์ขายเป็นโปรโมชั่นนะสองถ้วยห้าสิบบาท วางคู่กันกับจิ้งหรีดเลย ขายง่ายเนื่องจากจิ้งโก่งอ่ะอร่อย แล้วก็ไข่เยอะตัวใหญ่ไข่เยอะลูกค้าซื้อง่ายนะสำหรับท่านไหนที่เลี้ยงแล้วไม่รู้ว่าจะขายยังไงลองเอาแนวทางที่นิดแนะนำแล้วออกไปขายดู อาจจะติดใจก็ได้นะจ๊ะ